นะคะ ถามว่าแล้วจุดระบายน้ำทิ้งของโครงการอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าจากระบบบำบัดน้ำเสียคุณภาพมีตามเกณฑ์ที่กำหนดก็จะเอามาใส่บ่อไว้ก่อนเอาไปใช้ประโยชน์ แล้วถ้า ไม่ผ่านเกณฑ์ล่ะ มีการควบคุมอย่างไร ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีบ่อพักน้ำทิ้งฉุกเฉินหนึ่งวัน ก็คือสูบกลับมาที่บ่อเลยหนึ่งวัน แล้วก็ส่งกลับไปบำบัดใหม่โดยที่ไม่มีการระบายออกนอกพื้นที่นะคะ ตรงนี้เองก็จะต้องมีการวางท่อจากระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยมาทิ้งน้ำที่คลองแสมไซซึ่งเป็นจุดเดิมที่เคยขออนุญาตเอาไว้ สำหรับเรื่องของขยะที่เกิดขึ้นนะคะขยะที่เกิดขึ้นจากการ
เอาแล้วของพี่กันแล้วพี่กันแล้ว
พัฒนานิคมเนี่ยมีสองอย่างด้วยกัน ส่วนหนึ่งก็เหมือนขยะจากบ้านเรานี่แหละ ก็คือขยะจากการกินการใช้ของคนงานที่เข้ามาทำงานในนิคม ตรงนี้เราเรียกว่าขยะมูลฝอยนะ ก็กำหนดให้โรงงานต้องมีถังขยะ มีการคัดแยกมูลฝอยต่างๆ แล้วก็ประสานงานให้กับตัวของอบต.เขาดินเนี่ยเข้ามารับไปกำจัด แต่ถ้าเกิดว่าอบต.เนี่ยไม่สามารถให้บริการได้ ตัวของบูเทคเองนะคะ ก็จะไปประสานกับตัวของบริษัทเอกชนที่รับเก็บขนขยะมูลฝอยได้รับอนุญาตจากหน่วยงานราชการเนี่ยเข้ามาดำเนินการเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับการให้บริการของชุมชน แล้วก็จะต้องดูให้การกำจัดขยะตรงนี้ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วย ในส่วนของส่วนที่สองก็คือกากอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิต อันนี้คือเกิดใน ตัวของโรงงานนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ของโรงงานที่จะต้อง มีการนำไปกำจัดอย่างถูกหลักกฎหมายตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเองก็จะต้องมีสถานที่จัดเก็บนะคะ แล้วก็มีการติดต่อให้กับบริษัทที่ได้รับอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นบริษัทรับกำจัดกากอุตสาหกรรมเนี่ยโดยเฉพาะเข้ามาดำเนินการเก็บขนแล้วก็นำไปกำจัด โดยที่จะมีการควบคุมการกำจัด ขยะเนี่ยโดยที่มีเอกสารการติดตามการขนส่ง แล้วก็ใช้รถที่มี จี พี เอส ในการตรวจสอบว่าขยะกากอุตสาหกรรมที่ออกจากต้นทางที่โรงงานภายในนิคมบลูเทคเนี่ยเมื่อไปถึงผู้กำจัดเนี่ยมีปริมาณชนิดน้ำหนัก ตรงกับที่นำออกไปหรือไม่นะคะ เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้มีการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในพื้นที่ เรื่องของไฟฟ้านะคะ เมื่อมีการพัฒนาพื้นที่นิคมเนี่ยก็จะมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยประมาณ สองร้อย เกือบเกือบสามร้อย เมกะวัตต์นะคะ ตรงนี้เองก็ได้มีการประสานงานไปแล้วกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางปะกงนะคะ ก็พบว่าสามารถให้บริการกับโครงการได้อย่างเพียงพอ เรื่องของระบบดับเพลิงนะคะ ระบบดับเพลิงถ้าเป็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็จะมีตัวของหัวแดงๆ เราเรียกหัวดับเพลิงเนี่ยวางอยู่ตามแนวถนนของนิคมนะคะ อันนี้ก็จะมีการตั้งที่ระยะทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เพื่ออะไร เพื่อกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บ รถดับเพลิงเนี่ยก็จะสามารถเข้ามารับน้ำตรงนี้ไปใช้ในการดับเพลิงให้กับโรงงานต่างๆภายในพื้นที่ได้ นอกจากนี้นะคะ ก็โรงงานต่างๆก็จะต้องมีการฝึกซ้อมเรื่องของแผนฉุกเฉินทั้งในส่วนของไฟไหม้สารเคมีรั่วไหลร่วมกับนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็อบต.ใกล้เคียงเนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินด้วย แล้วถามว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมลพิษหลักๆล่ะ อากาศ เรื่องของอากาศเสียมีการควบคุมตัวของโรงงานอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องของอากาศเนี่ยเราก็จะต้องมีการพิจารณาการตามตั้งแต่ขั้นแรกเลย เรื่องของกลุ่มโรงงานที่เราเลือกเข้ามาตั้งกลุ่มเป้าหมาย เราเลือกอยู่แล้วว่าเป็นโรงงานสีเขียวที่ก่อให้เกิดมลพิษต่ำนะคะ มีการพิจารณาว่าถ้าเป็นโรงงานที่มีมลพิษทางอากาศต้องมีการติดตั้งระบบบำบัด มีการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพอากาศจากปล่องระบายนะคะ แล้วก็มีการควบคุมอัตราการระบายกับโรงงานมาเลย ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการกำหนดเอาไว้เลยว่าถ้าคุณซื้อที่กี่ไร่จะปล่อยมลพิษได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งในการที่เราไปศึกษามาในการประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สองเนี่ยก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบ เรื่องของระดับเสียงนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าในอนาคตเมื่อมีโรงงานเข้ามาตั้งเนี่ยมันยังมีตัวของที่พักอาศัยที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับตัวของนิคมอุตสาหกรรม สิ่งแรกเลยที่ได้แจ้งกับทุกท่านไปว่าเราออกแบบเบื้องต้นว่าพื้นที่ที่ติดกับที่พักอาศัยอย่างน้อยเลยเนี่ยจะต้องมีพื้นที่สีเขียวและแนวกันชนเนี่ยกว้างไม่น้อยกว่า สิบ เมตร เพื่อที่จะให้เป็นระยะห่างด้วย แล้วก็ปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกำแพงตามธรรมชาติเลย ดูดซับเสียงเอาไว้ส่วนหนึ่ง ทำให้เสียงเมื่อไปถึงบ้านของเราเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ เรื่องของอนาคตอีกว่า แล้วถ้าเกิดผลกระทบจากการที่มีการก่อสร้างหรือว่าโรงงานเนี่ยเข้ามาตั้งในพื้นที่ บูเทคเองเนี่ยก็มีเรื่องของแผนรับเรื่องร้องเรียน สามารถแจ้งผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ หรือแม้แต่ตัวจุดร้องเรียนทางด้านสำนักงานนิคมอุตสาหกรรม ทางโทรศัพท์ ทางกลุ่มไลน์ ทางอีเมลเนี่ยได้ตลอด เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบ แล้วก็แก้ไขปัญหา แล้วก็รายงานผลที่ดำเนินการเนี่ยให้กับผู้ที่ร้องเรียนนะคะ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ แล้วก็ให้กับฝ่ายบริหารของบริษัทเนี่ยได้รับทราบ แล้วก็ดำเนินการแก้ไขหรือว่าเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้น ปัจจุบันแม้ว่าโครงการเนี่ยยังไม่ได้มีตัวของการพัฒนาในส่วนระบบสาธารณูปโภค แต่ว่าก็เริ่มมีการปรับถมพื้นที่แล้วในส่วนที่เคยได้รับอนุมัติเป็นนิคมอุตสาหกรรม ดังนั้นเนี่ยจึงมีการเริ่มตั้งแล้วนะคะ คณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของชุมชนที่จะเข้ามาติดตามตรวจสอบการดำเนินงานทางด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการ เราเรียกกันว่า อี เอ Monitoring Committee เอาเป็นว่าคณะกรรมการชุดนี้เป็นตัวแทนจากชุมชนนะคะ หน่วยงานราชการ แล้วก็การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็บริษัท ดับเบิลพี แลนด์ ที่เป็นผู้พัฒนา ตรงนี้เองเนี่ยชุมชนก็คือในรัศมี ห้า กิโลเมตรโดยรอบเลย เข้ามาทำหน้าที่ร่วมกันในการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในระยะก่อสร้าง เข้ามาดูกันว่าบลูเทคนะ เคยสัญญาเอาไว้กับชุมชนว่าช่วงก่อสร้าง ฉันจะทำนู่น ฉันจะทำนี่ แล้วพอเริ่มก่อสร้างทำหรือไม่นะคะ มีหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียน แล้วก็ติดตามตรวจสอบเรื่องร้องเรียนที่เกิด